สวัสดีนะครับคลิปนี้นะครับก็ จะมาพูดเรื่องของ การทำ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ลองสำรวจนะครับลองสำรวจตัวท่านเองก่อนนะครับว่า เราพร้อมที่จะ ทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าเนี่ยนะครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ มันเป็นส่วนสำคัญเมื่อนะครับเปิดสนามฟุตบอล สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะ เขาเรียกว่า เจริญก้าวหน้านะครับ ตอนนี้เราลองดูครับว่า เรา มีปัจจัยพวกนี้หรือเปล่านะครับถ้าเรามีปัจจัยพวกนี้เรามีโอกาสที่จะ ทำให้ ธุรกิจสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกว่า คนเล่นเยอะๆนะครับ มีคนเล่นเยอะๆแล้วไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ อย่างที่แรกเลยนะครับในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับว่าท่านชอบกีฬาประเภทนี้หรือเปล่า นะครับ มันต้องแยกระหว่างธุรกิจกับ ตัวความชอบกีฬาประเภทนี้ด้วยนะครับถ้าท่านทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับแล้วท่านมีใจรักใน กีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว นะครับเล่นเล่นด้วยในคนในครอบครัวก็เล่นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ อย่างแรกเลยน่าสนใจนะครับอย่างที่สองนะครับเรื่องสถานที่ตั้งของสนาม ไอสถานที่ตั้งของสนามเนี่ย หมายความว่า location นะครับสถานที่ตั้งของสนามเนี่ย เป็น ที่ไม่ใช่ที่ที่ต้องติดถนนนะ ที่ลึกเข้าไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับไม่มีประเด็นอะไรแต่ที่ผมบอกว่า สถานที่ตั้งเนี่ยหนึ่ง รอบๆมีชุมชนมากน้อยขนาดไหนมีคอนโดมีห้างสรรพสินค้ามีโรงพยาบาลมีสถานศึกษา อะไรประมาณนี้นะครับมีหอพักมี คอนโดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแหล่งชุมชนหรือเปล่านะครับ ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ การระยะ ที่เขาจะมาเตะเนี่ยกับต่างจังหวัดเนี่ยสมมุติว่ากรุงเทพเนี่ยรัศมี5กิโลมาเตะสนามเราแต่ใน5กิโลเนี่ย ก็จะมีสนามฟุตบอลอีกหลายๆสนาม นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแยกกันนะครับแต่ในต่างจังหวัดอาจจะถึง10กิโลก็ได้นะครับเพราะในต่างจังหวัดเนี่ยการสัญจรนะครับการเดินทาง มันเร็วกว่าในกรุงเทพนะครับก็ต้องแยกกันเป็น จุดๆไปนะครับ คราวนี้ การทำสนามเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็น location สมมุติว่ามีกลุ่มคนเรียบร้อยแล้ว กลุ่มคน เรียบร้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าจบนะครับหมายความว่ามันก็จะมีสนามที่เป็นสนามที่เขาทำมาแล้วเป็นสนามคู่แข่งนะครับที่เกิดมาอยู่แล้ว อันนี้เราต้องเรียนรู้ว่าเราสามารถที่จะ ทำสนามเนี่ยให้ดีกว่าเขาบริการให้ดีกว่าเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าเราทำทีหลังแล้วทำไม่ดีเท่าเขาหรือว่าดีกว่าเขาเนี่ย สนามเราก็จะไม่มีคนเตะ อันนี้เป็นเรื่องของ location หรือว่าสถานที่ตั้งนะครับลอง คิดดูว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่านะครับหรือว่าลองดูนะครับอย่างที่สองนะครับเรื่องของการบริการนะครับต้องดูว่า <coughs> เราเนี่ยชอบการบริการหรือเปล่า นะครับถ้าชอบการบริการนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ คุยเป็นกันเองกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อันนี้ที่ขึ้นอยู่กับการบริการนะครับทุกท่านคงเข้าใจนะครับคำว่าการบริการนะครับ มันเป็นส่วนที่สำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับ อย่างต่อมาคือ คุณภาพสนาม นะครับไอ้ตัวคำว่าคุณภาพสนามเนี่ย มันจะโยงไปถึงเรื่องของการดูแลสนามในระยะยาวให้มีคุณภาพเท่าเดิม นะครับคุณภาพสนามคืออะไรนะครับ ในตัวของสนามนะครับก็มีเรื่องของการดูแลหญ้านะครับหญ้า ดีไหมคุณภาพดีไหมนะครับสนามไฟสว่างไหม ไฟดีไหมถ้าเกิดเปิดตอนกลางคืนนะครับ ในเรื่องของคลับเฮาส์ห้องน้ำสะอาดไหมมีกลิ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับในเรื่องของคุณภาพสนามถ้าทุกอย่างดีหมดตอนตั้งเริ่มต้นสร้างใหม่ๆมันดีอยู่แล้ว มันก็จะโยงไปถึงเรื่องของการดูแลสนามในระยะยาวว่า ท่านจะทำให้ สนามเนี่ย มีคุณภาพเหมือนตอนที่สร้างใหม่หรือเปล่า นะครับอาจจะไม่ถึงแบบ 100% นะครับแต่ว่า 90% ต้องมีนะครับในเรื่องของการที่จะดูแลสนามให้ เขาเรียกว่า เหมือนใหม่อยู่เสมอนะครับลูกค้าจะได้แบบมาทีครั้งก็โอเคนะครับสนามดีนะครับ ความสะอาดก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าก็จะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่ม มีความรู้สึกว่าอ๋อมันดีนะครับมันดีแล้วเขาก็จะติดสนามนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการหารายได้นะครับอ๋อวิธีการหารายได้นะ วิธีการหารายได้เนี่ย ปกติเนี่ยการเช่าสนามก็คือจะมี2ส่วนก็คือเรื่องของค่าเช่า กับเรื่องของการขายสินค้าในสนามนะครับที่เป็นรายได้สนามหลักๆนะครับถ้าสมมุติว่าท่านใดไม่ได้มี ความรู้เรื่องฟุตบอลมากในเรื่องของการจัดการแข่งขัน ก็จะทำ2รายได้นี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับรายได้ที่เข้ามาเพิ่มและเป็นรายได้ มันก็ยังมีอีกหลายทางเช่น รายได้จากเรื่องของ การจัดการแข่งขัน นะครับถ้าท่านใดมีความรู้หรือว่ามี connection หรือว่าหาวิธีการจัดได้ ก็จะมีรายได้เพิ่มนะครับรายได้เพิ่มจาก Academy นะครับถ้าท่านทำเองไม่ได้หรือว่าถ้าทำได้ก็ดีเลยแต่ถ้าทำไม่ได้ปุ๊บ เราอาจจะต้องหา ทีมงานเข้ามาทำ นะครับมันก็จะทำให้สนามเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น นะครับ บางส่วนนะครับอาจจะเป็น เชิงรุกเลยนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในที่มี สำนักงานเยอะๆนะครับมี ก็เขาก็จะมีเรื่องของการเล่นกีฬาต่อปีนะครับหรือว่า อาจจะมาเช่าสนามเราเป็น เอาไว้ดูแล นักเขาเรียกอะไรนะพนักงานเขาอะนะครับเป็นรายปีนะครับเช่น ที่ผมเคยคุยมาก็อาจจะแบบ อาทิตย์ละครั้งเวลานี้ถึงเวลานี้นะครับแล้วก็เช่าทั้งปีเลยก็คือพนักงานเขาก็จะมาเตะต่อให้สนามว่างเราก็ให้คนอื่นเช่าไม่ได้เพราะว่า ช่วงนี้เขาล็อกไว้ให้กับ เขาเช่าเป็นรายปีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมี อีกหลายๆอย่างที่สามารถที่จะหา รายได้ได้นะครับ รับจัดงานนะครับแต่รับจัดงานเนี่ยผมก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า รับจัดงานในสนามอย่างเงี้ยนะครับต้องดูแลดีๆเพราะว่า เดี๋ยวโต๊ะมาตั้งหญ้ามันจะขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเล่นกีฬาบางชนิด ก็ไม่สามารถเล่นในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมได้เช่นชักเกยอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่กีฬาสีก็มีนะครับเนี่ยมาเล่นกีฬาได้นะครับรับจัดอีเวนต์ได้ นะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูแลสนามของเราให้ ดีนะครับว่า ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้เป็นยังไงเศษอาหารจะ ร่วงไหมนะครับแล้วเราจะดูแลยังไงนะครับอันนั้นต้องเป็นอีก step หนึ่งนะครับซึ่งพวกนี้ก็เป็นการหารายได้เพิ่มเข้ามาในสนามได้ นะครับไอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ย นะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะครับในการที่จะสำรวจตัวเราเองก่อนที่จะ สร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้คนอื่นเช่า นะครับว่า เรามี ประสิทธิเรามีเข้า ข้อไหนบ้าง ไม่เข้าข้อไหนบ้าง นะครับถ้าเข้าเราอยากสร้างอยู่แล้วแต่ถ้ามันเข้า ก็จบเลยแต่ถ้าไม่เข้าข้อไหนนะครับ เราก็อาจจะหาวิธีการหรือว่าหาคนเข้ามาเพิ่ม เพื่อที่จะปิดช่องโหว่ นะครับถ้าเราจะทำจริงๆนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย สนามเราเนี่ย ถ้ามีคุณภาพมี อะไรนะเขาเรียกว่า คนชอบมาอยู่ที่สนามเรามาเตะสนามเรานะครับสนามเราก็จะได้คืนทุนเร็วนะครับแล้วก็ได้กำไรไวนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมดูจาก ลูกค้านะครับของผมที่ เขาทำแล้วเนี่ยนะครับ มีความเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปทีไรคนก็เยอะนะครับหรือว่าสร้างใหม่อีกที่2ที่อะไรเงี้ย นะครับก็ ใช้การบริหารประมาณนี้ที่ผมคุยนะครับผมจับได้เขาก็จะ ดูแลเป็นจุดๆไปนะครับ แล้ว มันก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับเป็นจุดที่สำคัญพอสมควรนะครับสำคัญมากเลยนะครับ ก็ อันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับว่า มีเวลาว่างเยอะต้องบอกอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ย คนที่จะลงทุนก็น้อยผมเข้าใจเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้นั่นอะไรแต่ว่าผมก็เลยกลับมาทำคลิป นะครับเพื่อที่จะ อธิบายให้ฟังนะครับก็ลองดูครับว่าท่านที่จะสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าเนี่ยลองสำรวจตัวเองดูก็ได้นะครับยังไงอย่าลืมกด สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการที่จะทำคลิปทำอะไรมาให้ท่าน ผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมอาจจะรู้น้อยนะครับแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอยู่ในเรื่องของ กระบวนการการตัดสินใจของท่านก็ได้นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ